ดีค่ะ พบกับ Pa Duern Channel อีกแล้วนะคะ ป้าเดือนคนเก่า สาวเดือนคนเดิมนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกๆ FC ที่เป็นกำลังใจให้กันตลอดมาเนาะ ขอบคุณที่มาช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้นะคะ ขอบคุณพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนพี่น้องจ๋าที่เป็นกำลังใจให้กันตลอดมาเนาะ ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะ <clears throat> วันนี้เนาะ อยากจะให้ไปดูที่ท่องเที่ยวที่หนึ่งของประเทศลาวนะคะ เมืองลาวเนี่ยเขาเป็น มีเมืองเมืองหนึ่งคือเมืองเฟือง เมืองเฟืองเนี่ยเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ขึ้นชื่อลือชาของประเทศลาวเลยนะ เพราะว่ามีนักท่องเที่ยวหลายๆ คนใฝ่ฝันอยากจะไปพักผ่อนอยู่ที่นั่น อยากจะไปใช้บรรยากาศที่แบบสุดยอดของการท่องเที่ยวพักผ่อนให้สบายใจ แต่สถานที่นี้ทำให้นักท่องเที่ยวประทับใจอย่างไร ความสะอาดแบบไหนนะคะ เราไปดูกันก่อนนะคะ ไปดูคลิปนี้ก่อนแล้วเราจะกลับมาคุยกันอีกทีนะคะ ว่านักท่องเที่ยวเราที่ไปเที่ยวประเทศลาวนั้น เขาประทับใจสิ่งนี้อย่างไร
เที่ยวเมืองเฟืองอะ ต้องเคยเห็นแบบเนี้ย ดู ดู กระดาษทิชชู่ ขวดพลาสติก เศษขยะ กวาดลงน้ำ แพริมน้ำเมืองเฟืองเป็นสถานที่ที่สวยงามมาก ผมไปหลายครั้งมาก แล้วดูเนี่ย ขวดน้ำลอยเต็มไปหมดเลย โอ้ ไอ้ที่พักเนี่ย ชื่ออะไรก็ไม่รู้นะ ไม่อยากโจมตี หลังคาสีแดงๆ เนี่ย สีส้มๆ เนี่ย เหมือนกุฏิพระเนี่ย ตักเตือนพนักงานหน่อยครับ ดูบรรยากาศ ไอ้เราก็นั่งเรือ น้ำใส มีหมอกลงมา เตรียมใส่บาตร เพราะพระกำลังจะพายเรือมาใส่บาตร เป็นไฮไลท์ของเมืองเฟืองเลย คือเราก็เล่นน้ำว่ายตุ๊บป่องตุ๊บป่องอะ แต่พอคุณกวาดขยะลงมา เฮ้ย เราคนไทย เราจะรู้สึกยังไง ช่วยกันคอมเมนต์ ช่วยกันแชร์หน่อยครับทุกท่าน คือมันไม่ได้ เราไปเที่ยว ปกติไม่อยากจะออกมาคอมเมนต์ใครเลย แต่มันเกินไป เห็นบ่อยมาก เนี่ยก็อีกคน มองไปที่ไหนก็เห็นแบบเนี้ย กวาดขยะลงน้ำทำไม คุณหากินกับสายน้ำ ใครที่มีส่วนเกี่ยวข้องช่วยไปตักเตือนหน่อย ช่วยไปบอกไปสอนเขาหน่อยฮะ พี่น้องชาวลาวเรา ผมอยากจะเห็นธรรมชาติที่มันสวยงาม ดูเนี่ย อ่ะ ดู ดู ดูรูป สวยงาม ล่องเรือไปใส่บาตร ช่วยกันทะนุถำรุงธรรมชาติหน่อยดิฮะ คุณหากินกับสายน้ำ คุณจะทำลายพระแม่คงคา ทำลายสายน้ำไม่ได้
เห็นกันไปเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะว่า การท่องเที่ยวของลาวนั้นเขาทำกันอย่างไรเนาะนะคะ เนี่ยเมืองเฟืองเป็นเมืองท่องเที่ยวที่น่าเที่ยวมากเห็นไหมล่ะคะบรรยากาศก็ดี อาบน้ำลงในคลองน้ำสระน้ำเลยเป็นบรรยากาศแบบบ้านๆเราสมัยก่อนนั่นเลยนะคะ เมืองเฟืองเนี่ยเป็นเมืองท่องเที่ยวที่ขึ้นหน้าขึ้นตาของประเทศลาวเลยนะ เพราะว่าใครจะไป ใครจะมาก็ต้องนึกถึงเมืองเฟืองไว้ก่อน เพราะว่าสถานที่ตรงเนี้ยอุ้ยบรรยากาศเขาดีมากแล้วก็ วิวเขาสวยมากบรรยากาศสุดฟินเลยนะคะ แต่ถ้า การท่องเที่ยวเขาทำแบบนี้เนี่ยเทขยะลงแม่น้ำหรือว่ากวาดขยะลงน้ำอย่างเงี้ยอุ้ยมันไม่ได้นะคะ แบบเนี้ยถ้าเกิดว่านักท่องเที่ยวเราไปเที่ยวอย่างเงี้ยลองคิดดูสิขนาดคนไทยเราเห็นยังมองดูว่ามันเป็นภาพลักษณ์ที่ไม่สวยเลยนะคะ ที่กำจัดขยะได้ไม่ดีนะคะ แต่ทีเนี้ย คนไทยยังคิดแบบนี้แล้วลองคิดดูสิคะว่า ถ้าเกิดว่าชาวต่างชาติอย่างเช่นฝรั่ง หรือว่าต่างบ้านต่างเมืองเขามาเนี่ยแล้วเขามาเห็น การเก็บขยะแบบนี้ของ ประเทศนี้เมืองนี้เนี่ยเขาจะรู้สึกอย่างไรเนาะนะคะ เพราะว่าบ้านเมืองทุกๆบ้านเมืองนั้น เขาก็ต้องการความสะอาดอย่างเช่นเราไปเที่ยวบ้านเมืองใครเนี่ยที่นอนที่หลับที่นอนหรือที่พักผ่อนบ้านเมืองก็จะต้องสะอาดให้เราเห็นอยู่แล้วใช่ไหมล่ะ แต่ทีเนี้ยการทำความสะอาดของเขาก็คือเขี่ยลงแม่น้ำลำคลองนะคะ มันเป็นภาพที่ไม่ดีเลย และอีกอย่างหนึ่งอ่ะสัตว์น้ำหรือว่าอะไรนั้นน่ะ วันแรก ๆก็จะไม่เป็นอะไร แต่วันต่อๆไปล่ะนะคะ มันก็จะเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นขยะมูลฝอยก็จะมากขึ้น เห็นไหมว่ามีขวดน้ำก็โยนลงคลองน้ำไป แล้ววันนี้ลงไปขวดหนึ่ง วันพรุ่งนี้ล่ะ วันมะรืนนี้ล่ะ แล้วต่อต่อไปอ่ะ ขยะก็จะลอยเป็นแพเลย จากเมืองที่สวยงามที่น่าท่องเที่ยว ก็จะกลายเป็นเมืองที่ไม่น่าเที่ยวแล้วนะคะ แล้วใครล่ะ เป็นผู้ไทย ก็เจ้าของทำลายบ้านเมืองของตัวเองนะคะ อย่าทำอย่างนี้เลยนะคะ เป็นภาพลักษณ์ที่ไม่สวยเลย เป็นภาพลักษณ์ที่ไม่ดีเลยนะคะ อายอับอายขายหน้าชาวบ้านเขา เห็นไหม เขาไปเขาอาจจะไม่ได้ ยังไงล่ะ เขาอาจจะไม่ได้ ทำให้เราเห็นว่าเขาจ้องมองเราอยู่เนาะนะคะ ทีเนี้ย ไม่ใช่ว่าเราจะทำอะไรก็ได้ แล้วแต่อยากจะทำคนที่เขาจ้องมองเราอยู่นะมีเห็นไหมเขาแอบถ่ายคลิปมาแบบเนี้ย แล้วเอามาให้ทั่วโลกได้ดูเห็นไหมคะ มันไม่ได้อยู่แค่เฉพาะประเทศลาว หรือว่าไม่ได้อยู่เฉพาะประเทศไทย ออกไปทั่วโลกเลยนะคะ แล้วเมื่อออกไปทั่วโลกแล้วเนี่ยพอเขาเห็นปั๊บอ๋อตรงนี้เหรอ ฉันเคยไปเที่ยวมาแล้ว ตรงเนี้ยเมืองเฟืองนะ เมืองท่องเที่ยวที่น่าเที่ยวของประเทศลาว เป็นเมืองที่ใครๆไปแล้วก็อยากจะไปอีก มีทิวทัศน์ที่สวยงาม มีบรรยากาศว่ายน้ำเล่นน้ำที่สนุกมาก แล้ว ภาพลักษณ์ออกมาแบบว่า กวาดขยะลงน้ำ ทำลายแม่น้ำลำคลองให้เสีย แล้วก็พนักงาน ทำโล่งโจ้งให้คนอื่นได้เห็นทุกที่ไป แล้วคิดดูสิ ภาพลักษณ์ที่ เขาจะต้องมาลอยเรือ ใส่บาตรนะคะ มาคอยใส่บาตรตอนเช้าๆแล้วไม่ได้เกรงใจนักท่องเที่ยวเลย กวาดขยะลงน้ำให้นักท่องเที่ยวเห็น แล้วทีเนี้ยบรรยากาศที่อยากจะใส่บาตรนั่นน่ะตอนเช้าๆน่ะไม่เหลือเลยนะคะมาเที่ยวอีกเลยนะคะ แบบนี้เนาะอย่าทำนะคะ มันเป็นภาพลักษณ์ที่ไม่สวย มันเป็นภาพลักษณ์ที่ไม่ดี บ้านเมืองของเราเราต้องรักษาไว้ให้ความสวยงาม หรือว่าสิ่งดีๆนั้นอยู่กับเราตลอดไป เราฝึกวันละเล็ก ฝึกวันละน้อย วันหนึ่ง เราก็จะเจริญเหมือนประเทศบ้านเมืองอื่น ๆเขานะคะ เราไม่จำเป็นต้องใหญ่โตเหมือนบ้านเมืองอื่น ๆเขาแต่เราสามารถที่จะทำให้ดีขึ้นได้นะคะ แต่ไอสิ่งที่ว่า <coughs> เอาขยะลงน้ำแบบเนี้ยภาพลักษณ์ที่ไม่ดีเลย ถ้าว่าใครเห็นก็เป็นที่รังเกียจ ใครเห็นก็เป็นที่แบบว่า เอื้อมละอากับการที่แบบว่ากำจัดขยะมูลฝอยได้ไม่มีประสิทธิภาพ แล้ววันหนึ่งน่ะขยะพวกนี้ มันไม่ได้ ทิ้งลงไปแล้วเนี่ย มันไม่ได้ลอยหายไปนะคะ <coughs> คือ วันหนึ่งน่ะ ถ้าเกิดมีขวดน้ำหรือว่ามีสิ่งเยอะๆน่ะ มันจะลอยกลับมา แล้วมาเต็มแม่น้ำเต็มแพเรือ เต็มสิ่งที่นักท่องเที่ยวเที่ยวอยู่ตรงนั้นน่ะ แล้วมันจะมองเป็นภาพแบบไหนเมื่อเป็นภาพลักษณ์ที่ไม่ดี ต่อไปก็จะไม่มีคนมาอีก ภาพนี้ไม่ควรที่จะให้นักท่องเที่ยวเขาได้เห็นนะคะ เอาเป็นว่า ทั้งหมดทั้งมวลนี้อยู่กับช่องป้าเดือนชาแนลนะคะ คลิปนี้ลาไปแล้วอย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ